บอกว่าเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำคิวแรกไปแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับละครลางปริศนา กับเคมีใหม่สุดน่ารักธันวาสุริยจักร ประกบกานต์ณัฐชา กับละครลางปริศนา ล่าสุดต้นสังกัดก็เปิด ติ้งสุดน่ารักมาให้แฟนๆได้ชมกัน ไปดูกันค่ะว่ามีใครกันบ้างงานนี้แฟนๆกรี๊ดกันสนั่นกันเลยทีเดียวเมื่อกานต์เมนิษามารับเชิญในเรื่องนี้ด้วย ต้นสังกัดก็แปะแคปชั่นบอก มาแล้วจ้าภาพ fitting จากละครลางปริศนา โดยค่ายดาราวิดีโอ ครั้งแรกของพระเอกธันวาสุริยจักรที่โคจรมาพบกานต์ณัฐชา ซึ่งรับบทสถาปนิกสาวผู้มีลางพิเศษ มองเห็นลางร้ายในอนาคตของผู้คน ร่วมด้วยโหนธนากร สมายสศินา พลพูนพัฒน์ ต้องสามิตพงศ์ส้มโอ ชมพูนุช เมสิริน และทีมนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง รวมถึงนักแสดงรับเชิญที่หลายคนคิดถึง กานต์เมนิษา ฝากแฟนๆ รอติดตามกันได้ทางช่อง 7 HD นะคะ #CH7HD Drama Society ขอบคุณข้อมูลข่าวค่ะ พร้อมรูปภาพ fitting สวยๆ นะคะ ดูค่ะ แต่ละบทบาทแต่ละท่านค่ะ รับบทบาทอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มที่คู่พระนางกันเลยค่ะธันวาสุริยจักรรับบทวรัตน์ กานต์ณัฐชา รับบท บุญสิตาด้วยหนุ่มโหนธนากร รับบทอานนท์และสมายศศินา รับบทสุรีพร ที่หนุ่มพลพูนพัฒน์รับบทจิรศิลป์สวยสาวกานต์เมนิษารับบทลัคนาเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องนี้นะคะ ส่วนทางด้านเมสิรินรับบทแพรวิไล มาถึงค่ะ ต้องสมิทพลรับบทเดชบดินทร์ชมพูนุชพึ่งผลรับบทอามีนา ที่นักแสดงมากฝีมือค่ะสวิทเพชรวิเศษสิริรับบทสรุตส่วน คุณนุกสุธิดาเกษมสันณอยุธยารับบทอานงค่ะ และนักแสดงมากฝีมืออีกคนค่ะ คุณสุปราณีเจริญผลค่ะรับบท ดวงพรค่ะ ส่วนอีกคู่ค่ะ คุณสุพจน์จันเจริญ รับบทวิชาญ คุณทันศินีพรหมสุด รับบทอัมพาค่ะ และนักแสดงมากฝีมืออีกท่านค่ะ ดวงใจหาไทยการรับบทวานี เรียกว่านักแสดงมากฝีมือคับคั่งเลยทีเดียวละค่ะสำหรับละครเรื่องนี้ลางปริศนา รอติดตามความสนุกกันได้ทางหน้าจอช่อง 7 HD กันได้เลยค่ะ เริ่มเปิดกล้องกันไปแล้วเรียบร้อยค่ะ